ครับก็พามาดูนกเขาครับ นกเขาตัวใหม่ครับ นี่ครับ ชื่อเจ้า ได้เดือนมกราครับผม ตัวนี้เจ้าปีใหม่ครับผม ตัวนั้นคือเจ้าปีเก่าครับอยู่ด้านในครับผม มาให้ดูครับ ตัวนี้เสียงขันเมื่อเช้าเป็นหลิวครับผม เป็นหลิวตันครับ ตัวนี้นะครับ โอ้ยดีใจหลายครับต่อไป ที่นกว่าที่มาตีครับ ที่มาตีตัวเจ้าปีเก่าครับ <laughs> ก็ตัวนี้ก็เลยซื้อให้เป็นเจ้าปีใหม่ครับผม เพราะว่าได้มาครับผมเมื่อเช้านี้ได้ยินเสียงขันครับ เป็นเลี้ยวครับ เป็นหลิวตันครับผม แต่ เป็นนกฉลาดอีกแบบหนึ่งครับ ปกติแล้วนกสิบินหนีเนี่ยสิบินไปเลยครับ แต่ที่มัดขาอยู่นะ แต่ตัวนี้บินวนครับผมก็บินขึ้นสูงๆแล้วก็วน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 แล้วกลับมาลงหม่องเก่าครับ แบบคล้ายๆมันเข้าใจว่า มันบ่สมควรที่บินดึงไปนะครับ <laughs> ก็รู้สึกว่าดีใจครับผม เมื่อเช้าเสียงขันเป็นหลิวตันครับผม แต่ว่าสอยคอครับ แตกทุกเส้นครับผม ในเบื้องใกล้ๆครับผม นี่ครับ ซอยปลายซอยเนี่ยสิแตกครับ ปลายซอยข้อเนี่ยสิแตกครับผม ก็รู้สึกว่าดีใจครับ ได้มาไว้ใน ขอบคล้องครับผม แต่เป็นดอกน้อยๆครับ แต่ว่าแตกปลายครับเบิ่งใกล้ๆครับ ครับ นี่คือเจ้า หลิวตันครับ หรือเจ้า ปีใหม่ครับผม ก็ให้เบิ่งใกล้ๆครับ ครับรู้สึกว่า นี่ครับ นี่ครับ เป็นไหนครับผม <laughs> ว่าจะตั้งชื่อว่าเจ้าปีใหม่ครับผม แต่เป็นหลิวตันครับขันเมื่อเช้านี่ครับเบื้องดอกเบื้องลายเบื้องครับผม ครับนี่ครับ ก็รู้สึกว่า เป็นดอกน้อยๆครับ แต่ว่าปลายเป็นแตกๆเป็นแงมครับ ลายคอครับผม ได้ยินเสียงขันเมื่อเช้านี่ดีใจครับผมบ่คิดว่าสิเป็นตัวนี้ครับ บ่คิดว่าสิเป็นเจ้าเลี้ยวครับผม มันจะลงมาตีทุกตีเจ้าปีเก่านั่นปีเก่านั่นได้เดือน ก่อนเดือนมกราครับ เดือนธันวาป่ะ ตัวนั้นเป็นปีเก่าครับ ตัวนี้เป็นปีใหม่ครับผม ได้บางเดือนมกราครับ ตัวนี้ ที่ผ่านมาครับ เหมือนได้ยินเสียงขันเมื่อเช้านี่ครับดีใจหลาย เป็นเลี้ยวครับตัวที่ บอกว่ามันมีเลี้ยวตันมาขันอยู่ครับผม เป็นเจ้าตัวนี้ครับแต่ว่ามันลงมา ติดพะเนียดมันไม่ได้ขันครับมันมากินเข่ามันมาตีครับมันมาตีเจ้าปีเก่า พอตัวนั้นมันมีหมองหอยครับทางในมันหลายตัวมันงำกันก็เลยเอาไปหอยไว้ทางนอก พอดีก็เห็นมันมาตีครับก็เลยเอาพะเนียดไปใส่ไว้ข้างๆครับมันก็เลยมาติดครับ ก็ ครับนี่ครับ รู้สึกว่าดีใจนะครับกับเจ้านกครับเจ้าปีใหม่ครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องครับนี่เลยครับเด้อตัวนี้ช้านรุ่นเก่าครับผม ตัวนี้ก็เลี้ยงช้านก็ดีครับผมนกจะได้คุ้นครับมันจะบ่ได้นั่นบ่ได้ดิ้นปานใดครับเอาของพะเนียดเนี่ยตัวใดตัวนั้นครับลองเอาของพะเนียดเบิ่งแล้วที่ผูกขาไว้ครับ เอาของพะเนียดไปต่อลำโพงครับต่อเล่นไป เมื่อใดบ่ได้เอานกเจ้าเหนือเทพไปต่อก็จะเอานกไม้ครับใส่พะเนียดแล้วก็เอาลำโพงใส่ทั้งข้างครับผม ครับ คลิปนี้ก็จะจบลงนะครับผมขอบคุณหลายๆครับที่มาเยี่ยมชมนะครับบ่าว ต้องเพิ่นก็เขามาเบิ่งเขามา อันนั้นให้ครับผม ซอยเขามาเบิ่งซอยเขามาติดตามครับ เป็นบ่าวต้องครับขอบคุณหลายๆครับ ขอให้บ่าวต้องครับเฮ็ดพัน เฮ็ดคลิปออกมาหลายๆครับผมก็ เบิ่งให้สุคลิปครับผม ดงเบิ่งชมให้ครับกดไลค์กดแชร์ให้ครับผม ขอบคุณบ่าวต้องเพิ่นได้เขาแวะมา คอมเมนต์คอมหยังก็ดีใจหลายๆครับผม คลิปนี้ก็สิจบลงครับขอบคุณหลายๆครับผมก็มีหยังก็แลกเปลี่ยนครับซึ่งกันและกันครับผม ชาวนกเขาใหญ่นะครับมีใดดีๆก็ แนะนำออกคลิปมาให้เบิ่งนำนะครับผม ขอบคุณหลายๆผมก็จะมีพะเนียดมาโชว์อยู่ครับผมพะเนียดที่ เป็นเถนกวดล้างครับสามารถถอดออกถอดเข่าได้ครับเอาตุ้มอันเดียวครับผม ก็จะลงคลิปให้เบิ่งอยู่ครับต่อไป ก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับเขยราศีวันนี้ก็บ่มีหยังครับขอคำว่า สวัสดีครับต่อนกมันหมานครับ ทุกๆคนครับผมคนรักนกเขาทุกท่านครับผม ขอให้มีแต่ความสุขครับ สวัสดีครับ